อันนี้คือเครื่อง Panasonic IonBoost รุ่นล่าสุดนะคะ เป็น EMS ซึ่งมีโหมดดังต่อไปนี้ Clean Boost Moist Bright Up แล้วก็ Cool ทุกโหมดใช้หัวนี้ยกเว้น Boost นะคะ ซึ่งจะใช้หัวนี้ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะ เวลาเปิดใช่ไหมคะ มันก็จะเริ่มที่ Clean ก่อนเสมอ ทีนี้โหมด Clean เนี่ยยังไม่มี EMS นะคะ ก็ใช้แบบวิธีการลูดไปกับตรงผิวหน้า เราสามารถจะใส่พวกแบบ cleansing อะไรเงี้ยลงผิวหน้า แล้วก็สามารถจะแปะสำลีบนนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติแปะสำลีลงไปเนี่ย เขาจะมีตัวล็อกนี้ค่ะ ก็คือแผ่นสำลีวางใช่ไหมแล้วก็เนี้ยล็อกทับลงไปเป็นแม่เหล็กแบบนี้ เสร็จแล้วพอโหมดที่2คือโหมด boost พอเขาจะกำหนดเวลาเองนะคะ พอหมดเวลาเขาก็ตัดไปนะคะ แล้วก็มีโหมด boost boost จะเป็นด้านนี้ค่ะ ก็คือเรียกว่าหลังจากล้างหน้าเสร็จซับหน้าแห้งปุ๊บเนี่ยผิวแห้งเอาอันนี้ลงก่อนเลย มันก็จะเป็นแบบตึ๊ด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 เราก็ ค่อยๆขยับทีละ area ของผิวหน้านะคะ พอหมดปุ๊บ ก็มาเริ่มที่โหมด moist กับ bright up นะคะ ซึ่ง 2 อันนี้เนี่ยมันจะทำงานเหมือนกันเลย แล้วก็มีโหมด EMS ทั้งคู่ด้วยนะคะ ก็คือเป็นการใช้กระแสไฟฟ้า ถึงเวลานั้นเราก็ต้องเอาเจ้าตัวเนี้ยตรงเนี้ยแนบกับผิวหน้านะคะ แล้วก็จะ ผิวหน้าเราก็จะแบบกระตุกกระตุกนิดนึงอะไรประมาณนี้ 2 โหมดนี้คือเหมือนกันนะคะ พอเปลี่ยนเป็น Bright Up เราก็สามารถจะเลือกได้อีกว่าจะเอา EMS ระดับไหนระดับ 1 2 3 ก็จะเพิ่มความกระตุกไปนะคะ แล้วแต่หรือจะปิดก็ได้นะ แล้วก็โหมด Cool ก็ที่ฝั่งนี้เช่นกันนะคะ โหมด Cool ก็จะทำให้หัวเนี้ยมีความเย็นนะคะ เป็นการเหมือนแบบที่เราทำตามคลินิกอะล็อก นะล็อกพวกคุณสมบัติสกินแคร์ลงบนผิวแต่จากที่พิมพ์ลองแล้วเนี่ยก็คือ เขาเย็นได้ระดับหนึ่งแล้วก็สามารถเปิดซ้ำได้ประมาณ2รอบครึ่งหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็ไม่ไหวแล้วนะคะ จากที่เย็นก็คือกลายเป็นหัวร้อนไปแล้วอะไรแบบนี้นะก็คือเรียกว่าเย็นได้นิดหน่อยโหมด cool อย่าหวังมากแต่โหมดอื่นโอเคมากๆเลยนะคะ ตอนนี้บนใบหน้าคือลง massage cream เอาไว้แล้วนะคะ แล้วพิมจะใช้เป็นโหมด Moist นะคะ ก็กดชึบชึบชึบ Moist แล้วเนี่ยตรง EMS พิมจะเลือกเป็นสูงสุดนะคะ EMS เปิดสูงสุดเบอร์ 3 แบบนี้เลย แล้วก็เวลานั่นน่ะเราต้องเอาเจ้าแผ่นเนี่ยค่ะแปะให้แบบลงบนผิว 100% นะคะ แล้วมันถึงจะเริ่มทำงาน สังเกตได้ว่าใต้ตากระตุก คือถ้าเปิดเบอร์แรงก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้อันนี้ยังกระตุกไม่มาก เนื่องจากว่า EMS มันต้องทำงานกับน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีพวกแบบสเปรย์น้ำแร่หรืออะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้ นะคะ คือถ้าเกิดว่ามีความชื้นมันจะทำงานได้ดีมากขึ้น เดี๋ยวดูความกระตุกคราวนี้ โอ้โห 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 กระตุกประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างพิมพ์ชอบเน้นตรงช่วงนี้ค่ะ ร่องแก้ม แต่พอมาอยู่ตรงร่องแก้มอะตาก็กระตุกเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ชอบมากตรงหัวคิ้วนะคะ เวลาวางหัวคิ้วเนี่ย จืดไปถึงตรงกำหม่อมเลยค่ะ คือแบบปืดไปถึงนู่นนะคะ นี่ก็จะเห็นว่า ตรงหว่างคิ้วกระตุก ถ้าเกิดผิวหน้าเราชื้นมากเพียงพอแล้วเวลาวางเครื่องเรารู้สึกว่ามันไม่กระตุกอะเป็นเพราะว่าเจ้า plate เนี้ยไม่ได้แนบสนิททั้ง plate คือบางทีมันอาจจะเปิดอย่างนี้หรือมันเปิดอย่างนี้นะคะต้องวางให้แนบสนิท ถึงจะทำงานอย่างนี้ จะเห็นว่าคิ้วเดี๋ยวนะให้เห็นคิ้วกระตุก ทำยังไงดีมุมนี้มุมนี้ นี่ตรงนี้ เนี่ยค่ะมันกระตุกอย่างนี้เลยนะคะซึ่งมันดีมากสำหรับคนที่ชอบขมวดคิ้วอย่างพิมพ์เป็นคนที่กังวลตรงนี้มากตรงนี้เนี่ยก็คือแบบเหมือนมา ช่วยเคลียร์ตรงนี้นะคะทำให้ผิวตรงนี้มันลดความแบบ ยุ่ยี่อะนะคะในระหว่างวันแล้วก็สามารถที่จะ ลากอย่างนี้เพื่อยกได้นะคะก็คือปกติแล้วเนี่ยก็คือใช้วิธีการลากแต่เวลาจับเครื่องเนี่ยมันเป็นแบบต้องครบลูปนะคะคือผิวเนี่ยต้อง เจ้าตัวเนี้ยอยู่บนผิวเราแล้วเราก็ต้องจับตรงนี้ด้วยเหมือนเป็นสื่อเวลาที่เราทำทรีทเมนต์ตามในคลินิกอะเนาะมันต้องแบบว่าแปะสื่ออะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็เช่นกันนะคะต้องครบลูปถึงจะทำงานนะคะถ้าเกิดว่าจับแบบนี้ไม่ติดเลยเนี่ยก็คือไม่ทำงานนะคะไม่ทำงานต้องครบลูปแล้วก็ต้องมีความชื้นบนผิว ก็ตรงนี้ก็จะเห็น กระตุก เห็นไหมกระตุกที่หัวตา โอ้โห จิโกยักคิ้ว <laughs> ประมาณนี้ แล้วก็ใต้ตาตรงนี้จะเป็นจุดที่เห็นชัดที่สุด ว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ นะคะเผื่อใครสนใจ